วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่อง ข้อปฏิบัติของผู้สมัครสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น จากคำถามที่ว่า ข้อปฏิบัติของผู้สมัครสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นมีเรื่องใดบ้างนั้น ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ตามมาตรา หกสิบห้า ห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่น ให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร หรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครใด เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ด้วยวิธีการดังนี้ หนึ่ง จัดทำ ให้ เสนอให้ สัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด สอง ให้ เสนอให้ หรือสัญญาว่าจะให้เงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใด ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม แก่ชุมชน สมาคม มูลนิธิ วัด หรือศาสนสถานอื่น สถานศึกษา สถานสงเคราะห์ หรือสถาบันอื่นใด สาม ทำการโฆษณาหาเสียง ด้วยการจัดให้มีมหรสพ หรือการรื่นเริงต่างๆ สี่ เลี้ยงหรือรับจะจัดเลี้ยงผู้ใด และ ห้า หลอกลวง บังคับ ขู่เข็น ใช้อิทธิพลคุกคาม ใส่ร้ายด้วยความเท็จ หรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครใด แล้วพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ
After death, to be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath. I'd rather lead than be led.